ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ยาวนะคะ งานช็อปนะ ตัวนี้ตัวพื้นเขาจะเป็นลาย ซี สีคาราเมลนะคะ แล้วก็มีหนังตรงนี้นะคะ เป็นลูกเล่นของเขานะคะสามสีนะ เป็นสีออกสีส้มนะคะ ส้มส้มแบบ ส้มอิฐเหรอคะ แล้วก็เป็นสีเงาเงานะคะ แล้วก็เป็นสีครีมครีมเนื้อเนื้อสีก็สีตามในวิดีโอเลยนะคะ แต่นุ่นอาจจะเรียกชื่อไม่ถูกนะ นี่นะคะ อ่ะด้านหลังเขาก็เป็นแบบนี้นะคะ นะคะ อันนี้นะคะไม่ไม่ใช่รอยเปื้อนนะ ลูกค้าบางคนได้ไปนะคะ เขาจะเขียนว่าโค้ดนะคะ เนี่ยนะคะ สัญลักษณ์ของเขา เราเรามาดูด้านในนะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ เขาก็จะมีช่องใส่บัตรให้หนึ่ง สอง สาม ฝั่งนี้นะคะ แถบนี้หกนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้หกนะ แล้วก็มีช่องเล็กๆให้อีกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ช่องโล่งๆตรงกลาง แล้วก็มีช่อง ใส่เหรียญนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นกระเป๋าสตางค์ยาวที่สามารถใส่แบงค์ได้นะคะ โดยไม่ต้องพับนะ แบงค์พันแบงค์อะไรใส่ได้ นี่นะคะ ใส่แบงค์พันได้นะ ไม่มีปัญหาอะไร ก็ส่วนขนาดของใบนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ ขนาดของเขาจากฝั่งหนึ่งถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ โดยประมาณนะเจ็ดนิ้วครึ่ง แล้วก็ความสูงของเขาประมาณสี่นิ้ว ก็สำหรับใบนี้นะคะ ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ